สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็กลับมาพบเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมกับน้องนะฮะมีส้มตำมาชวนคุณผู้ชมกินด้วยกันนะครับ และเรามีไก่อบโอ่งนะครับผม
โอ้โห
แล้วก็มีอะไรบ้างวันนี้
หมูสามชั้น
หมูสามชั้นอบโอ่งนะครับปลานิลเผานะครับช้อนนะ
จอดไม่ได้มา
หน้าได้ไง
<laughs> มีหลายอย่างเดี๋ยวคุยเอามันเป็นละ
เอา ไก่ก่อนเลย ผมอยากกินไก่ไก่ไม่ได้กินนานแล้วคุณผู้ชม
อยากกินตำครับ
อยากกินตำ เอ้ยไก่แบบนุ่มๆเลยน่อง
ได้กินน้ำปลาร้าเข้าไปนะ เหมือนเราขึ้นสวรรค์อะ
ได้กัดไก่เข้าไปนะ มันเราตกนรกไม่ใช่
<laughs> เป็นงั้นอ่ะ
มันร้อนอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
เอาอะไรมาหั่นหมูไหมเนี่ยพี่เกม
ฉีก
พริก นุ่มเหรอ
ฉีกเดียว เอาเหรอเอาหมูเหรอ
เอา
เอา อึ๊บ เอาส่วนไหน
ได้หมด
เอาคนละครึ่งไป
โอ้โหเนี่ย เครื่องติดละส้มตำมาละ
น้ำจิ้มแจ่วคุณผู้ชม จิ้มหมูจิ้มไก่ กันเลย ลองฉีก
นุ่มนะ
อบโอ่ง
มีน้ำจิ้มด้วย
ใช่แล้ว
ฉีกได้แบบว่าสบายๆเลย
นุ่มนะ
ใช่
น้ำจิ้มแจ่ว
เฮ้ยแจ่วมันจะมาสู้น้ำปลาร้าผมได้ไง
กินควบคู่กันไป มาครับคุณผู้ชมแซ่บๆด้วยกัน นี่
หมักน้ำผึ้งไหมเนี่ยมีกลิ่นน้ำผึ้งนะ
ใช่ หมูหมักอบโอ่ง อบแล้วไอ้หมักแล้วไปอบโอ่ง น้ำจิ้มนี่อร่อยนนท์ ชิม
อร่อยก็ต้องลองสิครับอย่างวันนี้
เต็มหน้าตักเลยต้องยืดเลยวันนี้
เช็ดคางหน่อยก็ดีนะ <laughs> กินนี่ละติดคางทุกทีพี่เกม
ขออนุญาตใช้เสื้อใช้เสื้อเช็ด
อร่อยเดี๋ยวสู้ปลาร้าผมไม่ได้ ปลาร้าเด็ดกว่า
วันนี้ตำอะไรนนท์ตำปูปลาร้าเหรอ
ตำปูปลาร้า
ครับ
แบบเข้มข้นเลย
ปลาก็ยังไม่เจาะเลย
เอากินตัวอย่างเถอะ
นี่ มาคุณผู้ชม อยากกินอะไรลุยครับผม ผักบุ้ง
อยากเอาผักบุ้ง
ไป
มานี่เลย
บังหน้า มาไว้ข้างใต้ก็ได้
ขาผมมี
หยิบเอา
ผักบุ้งเหี่ยวไปไหนพี่เกม
ไปตู้เย็นมาวันอาทิตย์นึงแล้ว ไก่ย่างนุ่ม
โหวันนี้พี่เกมชอบไก่อะ
ไก่อร่อย
หอมน้ำผึ้งมากอ่ะ
น้องนน
น้องนะ โอ้ฉ่ำมากอ่ะ ห้าลาววะเนี่ยพี่เกม ใช่ปะ
บอกอบโอ่งมา 5 ดาวแล้ว
อ๋อ อบโอ่ง
สมองอย่างเงี้ยคุณผู้ชม
โลกที่ลืม
ยันจบทำอะไรเนี่ย
เป็น นักปริญญาตามล่าความฝัน
ถ้าหล่อก็ยังเป็น อะไรได้ยิ่งไม่หล่ออีกคุณผู้ชมแย่ชีวิต
แทงใจดำอ่ะ
นนท์อย่าไปแย่งกระดูกกับหมา
กินอยู่บนโต๊ะแย่งมันจะได้หรอโอ้
ติดวิญญาณ ปลาคุณผู้ชมไม่ได้กินปลาเลย
ไก่อบโอ่ง
หมดน้ำส้ม ยกขึ้นเลย มือบ่หึง
มันแน่นอนอยู่แล้วเรื่องส้มตำเนี่ยผมอ่ะ ผักบุ้งยังมดก่อแล้ว
ไก่อร่อยอ่ะคุณผู้ชม
ไก่อร่อยจริง หมูก็อร่อยปลาก็อร่อย <laughs> อร่อยหมดเลยวันนี้
ทรงเหมือนไก่อันนี้นะ ไก่อย่างก็
ไก่หมักสมุนไพรเหรอ
ไก่ย่างวิเชียรบุรีอ่ะเนี่ย
เขาทำให้แบบว่ามันเหลืองๆนะ
ใช่ อร่อย
ทาน้ำผึ้งทาขมิ้นนะ
หอม
ต่ำกะลำ
หนัง ของโปรดผมเป็นหนังนี่ <laughs>
หมู
อันนี้สำหรับคนเล่นกล้าม
อ๋อ
เราเล่นกล้ามไหม
เล่น พี่เกมก็ต้องกินเพราะว่าช่วงนี้พี่เกมลดน้ำหนัก
ใช่แล้วกินหน่อย
ต้องกินของให้มันแบบว่าดีต่อร่างกาย แต่ช่วงนี้ผมเน้นกินผักเยอะไง
แต่มันติดคอต้องมีน้ำ
<laughs> นี่ไงน้ำตำนี่
เอาอย่ามาสดวะ
กินผักเยอะระบบเผาผลาญดี
บอกให้เอาช้อนมาแม่มาอีกคือ
<laughs> บอกว่าได้ ไม่อยากซดแม่เหรอ <laughs> ลดน้ำหนัก
มันเกี่ยวอย่างกันนะ
โซเดียม เจอผมหูด
ส้มตำกินสองคำเผ็ดแฮะ
<laughs>
อาจจะดูสีจืดๆนะคุณผู้ชมจะเผ็ดอ่ะ
เผ็ด เขาตำพริกเม็ดเล็กมา
ไป แต่ผมไม่ได้ส้มตำนี่สิ โหตำอร่อยมาก มะละกอมันสุกไปหน่อยวันนี้ มันไม่กรอบ มะละกอกรอบน่าอร่อย
ดู
เผ็ด
เผ็ดเนี่ยปกติพี่เกมไม่ค่อยเผ็ดนะเนี่ย
เผ็ด เออจะถอดอะไรไปเหรอ
ใช่ แขนพี่เกมดู นี่อะไรอันนี้โอ่งเหรอ
อกมัน
ดูจากมัดกล้ามเนื้อแล้วไก่ตัวนี้น่าจะแบบว่า เล่นเวทพอตัวเลยนะ แน่นมากเลย
เดี๋ยวเถอะ
เนี่ยเขาเอาขมิ้นเอาสมุนไพรหมกมาด้วยเนี่ย เป็นสีแบบเหลืองๆ กลิ่นเหมือนไก่บ้านเลย สมุนไพรเขาคล้ายๆกลิ่นแบบหมักไก่บ้านอ่ะ
วันนี้ก็ ชวนคุณผู้ชมนะครับผมมากินส้มตำด้วยกันนะครับส้มตำของเราวันนี้เด็ดมากนะครับปลาเผาอูปลา มดไปองเดียวมงเดียว
โขบเดียวโขบเดียวแต่หมูหมดไปครึ่งนึง
หมูไก่กับตัวหนึ่งไก่อร่อยรับรองว่าไก่อร่อยแน่นอนนะครับผม นนก็ไม่ค่อยกินไก่หรอกแต่ผมกินไปเยอะนี่เป็นหน้าอก มันต้องมีน้ำกินไปเดี๋ยวมัน
ผมเน้นกินตำกับหมูอันเนี้ย
ไปเดี๋ยววันนี้ก็เอาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับฝากคุณผู้ชมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะครับและพบเจอกันในพรุ่งนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
นะครับ